Case Study นี้เป็นของ ป้า บัวคลี่ เป็นชาวพุทธลาว ซึ่งอยู่ที่ฝรั่งเศส
ครับ
ท่านประสบอุบัติเหตุและก็เสียชีวิต ชาวพุทธลาวนะจ๊ะ
ครับ
ชาวพุทธลาวนี่หลวงพ่อว่ามีปัญญานะ
ครับ
เคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย จะหอบหิ้วสิ่งที่สำคัญที่สุดติดตัวไปด้วย คือพระพุทธศาสนา
โอ้
เอาไว้สำหรับเป็นเนื้อนาบุญ
ครับ
เป็นแหล่งแห่งบุญแห่งกุศล
ครับ
ท่านจะหอบหิ้วไปแล้วก็ไปสร้างวัดสร้างว่า นิมนต์พระมาอยู่ได้ ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมได้บำเพ็ญบุญ
ครับ
ท่าน จะทำบุญกันแบบ อินทกะเทวบุตร
อ๋อ
เห็นไหมดูดูความฉลาดของท่านนะ
ครับ
ของชาวพุทธลาว ที่เคลื่อนย้ายตัวเอง จะไปอยู่มุมไหนของโลกจะหอบเอาพุทธศาสนาไปด้วย
ครับ
เหมือนท่านอินทกะเทวบุตรเลย
ครับ
ทำบุญใน ทักขินในยะบุคคลในบุญญาเขตของพระรัตนตรัยเนี่ยทำน้อยได้มาก
ครับ
ทำมากก็โอ้มากเป็นทัพทวีเลย เพราะฉะนั้นหนทางจะสว่าง
ครับ
ปิดประตูอบายเปิดประตูสวรรค์นี่คือความเฉลียวฉลาด
ครับ
ของ ชาวพุทธลาวที่หอบหิ้วพระพุทธศาสนา ติดไม้ติดมือหอบกันไปด้วยกัน อันนี้สิ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการทีเดียว
สาธุ
เพราะถ้าหากเรารวยแบบคุณบิลเกต
ครับ
แต่ทำบุญแบบอังกุระเทวบุตร ทำกันอยู่ตั้ง หลายหมื่นปี
ครับ
ไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว เลี้ยงคนยากคนจน หุงข้าวเลี้ยงเทน้ำข้าวไปหลังเตาเนี่ย
ครับ
กระทั่งเป็นแม่น้ำให้เรือ
ครับ
ขนข้าวขนอาหารผ่านมาถึงหลังเตาได้เนี่ย
ครับ
บุญยังไม่เท่ากับ
อ๋อ
ข้าวทัพพีเดียว
โอ้
ทำมาอยู่ตั้งหลายหมื่นปียังสู้ทัพพีเดียวของท่านอินทกะไม่ได้
ครับ
ตายแล้วไปอยู่บนดาวดึงส์ด้วยกัน
โอ้
เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
แต่ว่านั่งห่าง จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิบสองโยชน์
เออ
แต่ท่านอินทกะเทวบุตร นั่ง แถวหน้า
ครับ
เห็นไหม
ครับ
นี่คือความฉลาด และคิดถูกต้องทีเดียวดวงปัญญาสว่างเหลือเกินเนี่ยเพราะฉะนั้นที่ฝรั่งเศสก็จะมีวัดลาว
อ่า
นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ มีการบำเพ็ญบุญปฏิบัติธรรมประพฤติธรรมกัน ป้าบัวคลี่ท่านก็ไปอยู่ฝรั่งเศส เป็นผู้นำบุญที่รักการทำบุญมาก
อ๋อ
นับตั้งแต่รู้จักกับวัดพระธรรมกายมาเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว ครั้งนั้นได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ที่เดินทางไปเยี่ยมคณะ กัลยาณมิตรชาวบอกโด ต่อมาป้าบัวคลี่ก็ได้ร่วมบุญกับวัดพระธรรมกายไม่เคยขาด
ครับ
ถ้าทราบว่ามีบุญของวัด จะมาร่วมบุญด้วยความปีติยินดีทุกครั้ง
ครับ
ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัว สร้างสภาธรรมกายสากล สร้าง มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ทอดกฐินทอดผ้าป่า และก็ร่วมปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ต้นเดือนเป็นประจำ
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามีบุญจากที่วัด ญาติโยมคนอื่นทราบแต่ถ้าหากไม่ไปบอกป้าบัวคลี่ ท่านจะหงุดหงิดขึ้นมาทันทีแหละ
โอ้
แหมไม่ยอมบอกกันได้
อ๋อ
นี่ พอบอกแล้วก็ท่านจะชอบ
ครับ
คนดี ทำดีง่ายทำชั่วยาก
ครับ
คนชั่วทำชั่วง่ายทำดียากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้
ครับ
คนดีทำดีง่ายทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่ายทำดียากนี่ท่านทำดี
ครับ
ง่ายเพราะฉะนั้นท่านก็เป็น
คนดี
คนดี นะเห็นไหม
ครับ
เราทำดีกันง่ายหรือยากจ๊ะ
ง่ายครับ
ลูกพระราชก็เป็น
คนดี
คนดีโอ้น่ารักอะไรจะขนาดนั้น อ่า การเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันที่ท่านพลาดโอกาสไป พลาดไปนิดหนึ่ง ทั้งๆที่ตั้งใจทีเดียว ไอ้ที่พลาดเพราะว่าท่าน เดินทางออกจากร่างกายของท่านไปก่อน
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ครับ
ฝันในฝันนี่ทำเป็นเล่นไปนะ
ครับ
ต้องมีบุญญาธิการจึงจะได้ฟัง
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีบุญเยอะๆด้วย
ครับ
ไม่งั้นยากนะ นี่เห็นไหม
ครับ
นี่ไม่ใช่แปลว่าท่านไม่ได้มีบุญนะ แต่ว่าอกุศลกรรมที่ทำไว้ มาตัดรอนกัน
ครับ
ซึ่งอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเรามาฟังเรื่องราวของท่านไปก่อน
ครับ
คือคุณราศีเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรให้ ได้พยายามไปบอกเรื่องฝันในฝันอะไรต่างๆแล้วว่า ถ้าหาก จะละโลกแล้วก็ให้เดินทางมา
อ๋อ
เวียนประทักษิณ
เออ
อะไรต่างๆที่มหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
แต่ยังไม่ทันได้ฟังเลยเนี่ย ปกติ ป้าบัวคลี่จะไปไหนจะบอกพี่ราศีเสมอ
ครับ
พี่ราศีหรือคุณราศีก็มักจะทัดทาน แต่ปรากฏว่า วันที่ท่านจะเดินทางออกจากร่างนั้นน่ะ วันนั้นไม่ได้บอก
อ๋อ
คุณราศีเลย
ครับ
เห็นไหมเจ้าเวลาบาปอกุศลกรรมมันมาเนี่ย
ครับ
ระเบิดเวลาแห่งชีวิตเป็นตุ้ม อะไรอะไรมันก็ บดบังไว้หมดเลยเนี่ยมันให้มีเหตุ ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบสามกรกฎาคมวันเสาร์ที่สิบสาม สี่ห้า ป้าบัวคลี่ได้เดินทางโดยรถไฟ เพื่อจะมาร่วมบุญที่เมืองตูลูส ได้ซื้อตั๋วรถไฟแบบไปกลับ
ครับ
วันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมคือวันรุ่งขึ้น หลังทำบุญถวายภัตตาหารเพลที่วัดลาว เมืองตูลูส
ครับ
เพื่อนที่รู้จักกันก็ได้ช่วยไปทำบุญที่บ้านตน ได้ชวนไปทำบุญที่บ้านตน ที่อยู่ระหว่างเส้นทางตูลูสไปบอกโด
ครับ
เมืองนี้มีชื่อว่ามงมักซังแม่ ชื่อเพราะจังเลย
ครับ
จึงเดินทางกันไปโดยรถยนต์รวมทั้งหมด สี่คน สี่คน คนแรกคนขับเป็นชายสูงอายุปกติไม่มีประวัติขับรถเร็ว แต่คืนก่อนหน้า การเกิดอุบัติเหตุ ทราบว่าคุยกันดึกมากเพราะนานๆมาพบกันที
ครับ
ช่วงกลางวันทานยาด้วย
อ๋อ
จึงอาจจะมีผลให้เกิดการหลับในระหว่างที่ขับรถ
ครับ
นอกจากนี้ทราบว่าลุงท่านนี้ชอบนอนกลางวัน
อ๋อ
อีกท่านหนึ่ง อ่า เป็นหญิงสูงอายุรุ่นเดียวกันกับป้าบัวคลี่ เคยผ่าตัดเปลี่ยนไต โดยได้รับบริจาคไตจากผู้ที่เสียชีวิต
ครับ
แต่ตั้งใจทำบุญไปให้แต่ก็ไม่ได้ทำเสียที
อ๋อ
นานเป็นปีครั้งนี้จึงชวนป้าบัวคลี่ไปร่วมทำบุญ
ครับ
ซึ่งป้าบัวคลี่ก็ยินดีเพราะสนิทกันมาก
ครับ
ท่านที่สามเป็นหญิงชาวลาวรุ่นเดียวกัน สามีตายไปเมื่อปีก่อนต้องการไปทำบุญให้สามี
ครับ
จึงร่วมเดินทาง ไปด้วยกัน แล้วก็ในที่สุดก็ประสบอุบัติเหตุ ตายทันที สภาพศพแหลก หญิงท่านหนึ่งคอขาด
อ๋อ
คนขับกับอีกท่านหนึ่งแหลก
อ๋อ
ไม่มีสภาพเลย
ครับ
ทั้งสามเสียชีวิตทันทีแต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกคือ อ่า ป้าบัวคลี่ไม่ได้เป็นอะไร นั่งอยู่ข้างหลังไม่มีบาดแผลอะไรเลย แต่ก็ ช่วยกันงัดรถออกมา ด้วยครีมชนิดพิเศษแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
แพทย์ตรวจพบว่ากระดูกซี่โครงหักทะลุลำไส้และม้ามแตก
อ๋อ
ทำการผ่าตัดและส่งเข้าไปในพักห้อง ไอ ซี ยู ที่ต้องอ่านยืดยาวเพื่อเดี๋ยวมันเป็นเรื่องราวที่
อ๋อ
ที่เกี่ยวข้อง case study
ครับ
ที่เราจะต้องศึกษา
ครับ
แล้วก็ป่วยอยู่อีกสิบห้าวัน
อ๋อ
ที่โรงพยาบาลก็มีสติดีนะ
ครับ
ใครมาเยี่ยมก็พยายามจะยกมือไหว้พี่ชาย ที่มาจากอเมริกาแต่ มาเยี่ยมก็พยายามจะยกมือไหว้แต่ยกไม่ขึ้น
ครับ
และในสุดก็ ละโลก
ครับ
ตายหลังจากสามคนแรกสิบห้าวัน
ครับ
ตาย แล้วก็ฌาปนกิจหลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน
ครับ
คำถามก็ถามว่า ปรโลกของป้าบัวคลี่อยู่ที่ไหน
อ๋อ
อ่า ลองจิ้นจิ้นกันดูสิ
ครับ
และการเดินทางสู่ปรโลกของป้าบัวคลี่คลี่เป็นอย่างไร
ครับ
อันที่สองวิบากกรรมที่เกิดขึ้น เกี่ยวโยงกับวิญญาณของผู้ที่อุทิศไต
อ๋อ
ให้ผู้เสียชีวิตท่านหนึ่ง มาตามหรือไม่
โอ้
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ
ครับ
และการที่ป้าบัวคลี่ยังรอดชีวิตได้สิบห้าวันนี้ เป็นเพราะ อะไรเนี่ยอ่า
ครับ
นี่เขาบอกว่าอยากจะทราบ เพื่อจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ป้าบัวคลี่อีก
ครับ
แล้วก็ กราบขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้แนะนำเพิ่มเติมว่าควรจะทำบุญอะไร
อ่า
อ้า อ้าวอ้าวเรารู้เลย อ่า เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกอ่า
ครับ
แม่ถามดีจัง
ครับ
ฮะดีดี
ครับ
ท่านก็ พอหลังจากสิบห้าวันอาป้าปุคลี่นะ
ครับ
หลังจากสิบห้าวัน ท่านก็ ก็ไม่รู้ว่าจะตายแล้วนะ
ครับ
แล้วก็หมดอายุไข ก็ไม่คิดว่าจะตาย
ครับ
ก็แวบไปเลย วนเวียนอยู่เจ็ดวัน
โอ้
เจ็ดวันก็ไปหาลูกบ้างไปหาเพื่อนบ้าง ไปหากัลยาณมิตรบ้าง เพื่อจะพยายามไปพูดไปคุยเราคงจำภาพได้ไหม
ได้ครับ
ว่าจะไปเยี่ยมคนโน้นคนนี้อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่พอเขาคุยไม่ได้
ครับ
สื่อสารกันไม่ได้อ่ะตายแล้วนี่
อ๋อ
แต่เนื่องจากว่าได้ศึกษามาพอสมควร แม้ว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนฝันในฝันวิทยาก็ตาม
ครับ
ใจท่านสั่งสมบุญอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ท่านก็ กลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ พอกลับบ้าน ก็เข้าห้องที่ท่านเคยพักนั่นแหละ นั่ง สวดมนต์เออ
โอ้
สวดมนต์ที่ ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยตามที่ท่านเคยชินคุ้นเคย
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกายละเอียด
ครับ
กายมนุษย์ละเอียด และก็นึกถึงบุญทุกๆบุญ
โอ้
แล้วก็ทำสมาธิ
ครับ
แต่ท่านก็ไม่ได้เห็นองค์พระหรือดวงเลยนะ
ครับ
ทำใจนิ่งๆใจใสๆภาพแห่งความดีก็มาปรากฏ
ครับ
เกิดขึ้น ในทุกๆบุญทีเดียว กายท่านก็สว่าง แล้วก็พลึบเปลี่ยนเป็นกายทิพย์เลย
อ๋อ
ราชรถก็ที่เป็นทองขนาดกลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กนัก
อ๋อ ครับ
สองล้อ มาพร้อมบริวารก็ มารับ
อ๋อ
เราจำพอนึกภาพออกไหม
นึกออกครับ
อ่า แต่ถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องฝันในฝัน
ครับ
ไม่ได้มาที่นี่หรอก
อ๋อ
แวบไปนู่นไปถึงวิมานเลย บริวารก็ต้อนรับ เข้าแถวเรียงรายกันตั้งแต่ซุ้มประตู
ครับ
เรื่อยไปเลย ผ่านสวนสองข้างทางเรื่อย ผ่านสเต็ปของ ที่พักบริวาร
ครับ
สเต็ปที่เก็บสมบัติไปถึงชั้นบน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็น ที่พักของเจ้าของวิมาน
ครับ
วิมานทำเป็นทอง สวยงามสุกปลั่งทีเดียวแหละ
ครับ
อยู่บนชั้น อ่า อ่า
อ่า
อ่า อ่า <laughs> ดาวดึงส์
ครับสา ธุ
ไปเป็นเทพธิดาอยู่บนชั้นดาวดึงส์ตอนนี้กำลังชมสมบัติอยู่
อ๋อ
นี่ขนาดละโลกเดือนกรกฎาคม
ครับ
ยังไม่ถึงปีเนี่ย ยังชมสมบัติยังไม่เสร็จเลย และคอยการรายงานตัวด้วยอะไรด้วย บุพกรรม ปรากฏว่า ทั้งสี่นั่นแหละ คนขับ และก็เพื่อนท่านทั้งสอง
ครับ
ตัวท่าน
ครับ
หญิงสามชายหนึ่ง ใน นิฝันในฝันนะ
ครับ
ในอดีตนั้น เคยเกิดเป็นทหารด้วยกัน
อ๋อ
คล้ายๆกับเจี๊ยบแหละ
ครับ
ที่รบกันแบบโบราณอย่างใช้หอกใช้ดาบใช้หน้าไม้
ครับ
ก็ไปดักข้าศึกวางเขาคล้ายๆกันเลย
อ๋อ
แต่มาคนละลูกคนละภพกันนะ
ครับ
แล้วก็พอข้าศึกผ่านมาวางช่องเขาก็ ทิ้งก้อนหินผลักก้อนหินอะไรไป
โอ้
ข้าศึกก็บาดเจ็บมั่งตายล้มหายตายจากกันเยอะแยะ
ครับ
นี่นี่กรรม เคยเป็นทหารด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาเกิดชาตินี้ก็ ผูกสมัครรักใคร่กันเหมือนมีความคุ้นเคยอย่าง เอิ่มก็แปลกยังก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแหละมันก็คุ้นๆกัน เพราะว่าเคยเป็นสหายกันมาก่อน แล้วก็ ถ้าชาติไหนมาเจอกัน ก็จะตายกันอย่างเงี้ยพร้อมๆกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ก็ ทำให้สามคนนั้น ตายทันที
ครับ
แต่ ป้าบัวคลี่ยังไม่ตายเพราะบุญปัจจุบัน
อ๋อ
ทำมากกว่า
ครับ
แต่สามคนนี้ยัง
ครับ
เพราะฉะนั้นบาปอกุศลนั้นนี้ซึ่งมันติดมาเป็นระเบิดเวลา
ครับ
มันก็ชับตัดรอนไปก่อนเลย
ครับ
ตัดรอนไป แล้วก็ ป้าบัวคลี่บุญปัจจุบันยังหล่อเลี้ยงให้ ยาวไม่ได้สิบห้าวัน
ครับ
ถ้าสิบห้าวันถ้าท่านรู้ตัวจะตายนี่นะนอนนึกถึงบุญหรือใครอยู่ใกล้แนะนำเลยนะ ดีๆเลย จะดีกว่านี้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ตายช้ากว่าคนอื่นเขาก็เพราะบุญปัจจุบัน
ครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆนี่ เพราะกรรมปาณาติบาต
ครับ
ทำให้อายุสั้น ไม่เกี่ยวกับคนบริจาคไต
อ๋อครับ
เพราะบริจาคเขาตายแล้ว
ได้
ต่างคนต่างก็ไปกันไปคนละทิศคนละทางไม่มาตามทวงหรอก
ครับ
เพราะตัวตายแล้วตัวก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ครับ
จะเอาไปทำไมล่ะตัวไม่ใช้แล้วนี่
ครับ
ไม่ใช้คนอื่นก็เอาไปใช้ก็แค่นั้นเอง
ครับ
อาจารย์
ครับ
สามคนตายแล้วไปเกิดที่ไหน
โอ้
สามคนตายแล้วไปเกิดที่จาตุ
โอ้
มหาราชิกา
ครับ
แล้วก็ บุญปัจจุบันที่กระทำ
ครับ
แต่ไม่มากเท่ากับป้าบัวคลี่
ครับ
เพราะบุญปัจจุบันนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ ไปเกิดอยู่ในสายคนทัน
ครับ
มีวิมานเป็นเงินพระบุญน้อยกว่าป้าบัวคลี่เยอะ
ครับ
คนทันก็ไป ฟ้อนลำไปดีซีตีเป่า
ฟอน ครับ
ไป เป็นนักร้องนักเต้นนักรำเพลินเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปร้องรำทำเพลงอะไร เพราะว่า รอคอยการรายงานตัวนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็ยังตรวจตา สมบัติอยู่
ครับ
แต่ว่าอยู่กันคนละที่
ครับ
ป้าบัวคลี่ตรวจตาสมบัติอยู่ดาวดึงส์
ครับ
แต่อีกสามคนตรวจตาสมบัติอยู่ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
คนทันอยู่ในสายของท่านท้าวทัตตรส
รถครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
เพราะฉะนั้นลูกหลาน
ครับ
ถ้าจะทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ป้าบัวคลี่นี่นะอ่า องค์พระธรรมกายประจำตัว
สา
แล้วก็หลานทำ
ธุ สาธุ
ทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยทำปานกลางก็ได้ปานกลาง รักป้าบัวคลี่มาก็ทำเยอะ
ครับ
ๆแล้วก็ไปชวนคนอื่นก็ไปทำด้วย
ครับ
นะจ๊ะ นี่ คือสิ่งที่ จะต้องทำ
ครับ
อุทิศส่วนกุศลไปให้ป้าบัวคลี่ แล้วก็ ทั้งสามท่านที่ไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าศึกษา
ครับ
เห็นไหมจ๊ะว่าความตายไม่มีนิมิตหมายอะไรเลย ตั้งใจจะมาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน ย่างไม่ทันได้เป็น
ครับ
เดินทางออกจากร่างกายไปซะแล้ว นี่ไหมจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะลูกนะ